คืนเผาผี Ghost Night คลิปนี้สนับสนุนโดย วันทองคาร์เพอร์ฟูมฟังสดพร้อมกันทุกวันจันทร์ถึงวันพุธเวลาทุ่มครึ่งเป็นต้นไป แล้วไปหลอนกันครับ ไปกันต่อครับ สายที่สี่ครับ คุณเล็กกาฬสินธุ์อยู่ในสายแล้ว สวัสดีครับคุณเล็ก
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
ครับ สบายดีบ่ครับ
โอ้สบายดีอยู่ครับผมคุณเล็กครับ วันนี้พี่เล็กมากับเรื่องบาปหวงทรัพย์
ไม่รู้ว่าใครตั้งชื่อนะ แต่ว่าอู้ชอบมาก
อ่ะชอบเลยใช่ไหม
น่าจะตรง น่าจะตรงประเด็น
ประสบการณ์ตรงเลยใช่ไหมเรื่องนี้
มันเป็นเรื่องเล่านะ เป็นเรื่องเล่ามาตั้งแต่อดีตแล้ว ตั้งแต่สมัยที่ผมยังไม่เกิดเลย
อืม
ที่หมู่บ้านที่กาฬสินธุ์เนี่ย เมื่อก่อนเนี่ย สมัยใต้ขี้ใต้ขี้ใต้เนาะ ยังไม่มีไฟแบบไม่มีไฟไม่มีน้ำประปา สมัยนู้นเลย เรื่องนี้ ก็เล่าเล่าต่อๆกันมาก็คือ ผมผมผมเชื่อว่าศาสนาที่ดีที่สุดในโลกนี่ก็คือศาสนาพุทธนะ
อา
ทุกอ่าสอนให้คนเป็นคนดี สอนให้คนไม่ทำบาปทำกรรมอะไรอย่างเงี้ย ไม่ศีลห้าข้อนี่ดีมากเลย แต่ว่าผมก็ปฏิบัติไม่ได้หรอกไอตอนนั้นน่ะ
ครับ
มันมีคนที่เขาไม่ไม่มีสังคมน่ะ
ครับ
สมัยก่อนน่ะพวกคนเฒ่าคนแก่สมัยนั้นที่มันไม่มีสังคมเนี่ย บางคนเขาจะไม่รู้เลยนะ เขาจะไม่ คือไม่ไม่ทำบุญทำอะไรเลย บุญไม่ทำกรรมไม่ก่ออะไรแบบเนี้ย อยู่อย่างนั้นเลย โดดเดี่ยวอยู่อย่างนั้น
อืม
จนมันเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาเนี่ยแหละ เรื่องที่ผมจะเล่าก็คือเรื่องของยายไผ่
ยายไผ่ โอเค
ยายไผ่นี่จริงๆแกไม่ได้ชื่อไผ่ แต่ว่าชื่อจริงแกไม่มีใครรู้แล้ว แต่ว่าบ้านบ้านของแกเนี่ยมันจะเต็มไปด้วยดงไผ่เลย มี
เออ
ไผ่เต็มเลย เต็มหน้าบ้านหลังบ้านเลย
อืม
กิจวัตรประจำวันของแกก็คือตอนเช้าๆมาเนี่ยแกจะลุกมากวาดกวาดใบไผ่ ก็คือใบไผ่เนี่ยจะไม่เหลือสักสักใบเลยนะ ในบริเวณบ้านแกนี่แกจะกวาดเรียบเลย แต่แกเป็นคนที่ไม่ไม่ทำบุญ พระเณรมาบิณฑบาตแกไม่เคยใส่ เวลาลูกสาว แกมีลูกสาวคนหนึ่งคือยายทองมา
อืม
พอยายทองมาเอาข้าวมาใส่บาตรเนี่ย แกจะด่าลูกเลยนะ
เหรอ?
เออ แกจะด่าเลย แกจะตวาดเลย มันมาช่วยกูทำนางแต่เมื่อไหร่ มึงเอาข้าวไปให้มันทำไม
อ๋อ เออ ๆ ๆ ๆ เป็นคนแบบนี้
ประมาณนั้นเลย
เป็นคนแบบนี้
ใช่ใช่
หมู่บ้านหนึ่งหมู่บ้านหนึ่งนะพี่เล็ก
ยายไผ่จะเป็นคนแบบนั้น
มันจะมีสักคนหนึ่งอะเป็นคนแบบเนี้ย จริง
ใช่ใช่ใช่แต่ว่ายายนี่หนักเลย
อืม อืม
แล้วว่าเวลาบ้านไหนบุญบ้านไหนมีงานบุญงานบวชอะไรก็ไม่เคยเข้าไปร่วมนะ
อืม
ไม่เคยจะเอาข้าวสารไปไปร่วมกองกองบุญก็ไม่เคย ผิดกับลูกสาวลูกสาวคือยายทองมานี่ เอ่อเป็นคนชอบเข้าวัด
อืม
จนวันหนึ่งเอ่อตอนนั้นยายทองทองมานี่เอาข้าวไปวัดนี่แหละ ยายไผ่ก็ด่าด่ากราดตามก้นมาเลย มึงจะเอาข้าวไปทำไมเนี่ยวัด ข้าวกูยังจะไม่พอกินอยู่อะไรอย่างนี้ พอวันนั้นพอรับศีลรับพรเสร็จแล้วปุ๊บนี่หลวงพ่อที่วัดท่านก็เรียกทองมาเข้าไปคุย บอกว่าโอ้ยทองมาเอ้ยมึงบอกแม่มึงทำบุญหน่อยสิ
อืม
เออ ตอนเนี้ย ตัวอยู่ที่บ้าน แต่กูเห็นกายมันมาอยู่ที่วัดแล้ว
อ้าว อืม
ดวงจิตดวงจิตมาอยู่ที่วัดแล้วมาเดินป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนอยู่ที่วัดนี่หลายวันแล้วนะ
เออ ๆ ๆ
บอกแม่มึงทำบุญหน่อย มันถึงถึงเวลาจะไปแล้วเนี่ยสะพานบุญไม่มี มันจะข้ามไปอีกภพหนึ่งไม่ได้มันจะติดอยู่กับภพนี้จะกลายเป็นผีเปรต แบบยังไงอ่ะแบบหลอกหลอนผู้คนสร้างเวรสร้างกรรมไปเรื่อย หลวงพ่อก็พยายาม บอกให้ยายทองมาเนี่ยบอกแม่ทำบุญหน่อยบอกให้ยายไผ่เนี่ยทำบุญหน่อย
ครับ
แต่มันก็เป็นอย่างที่ ที่ผมเล่ามานั่นแหละคือแกก็ไม่สนใจอะไรเลย ไม่ทำด้วยไม่ทำอะไรสักอย่างเลย วันนั้นน่ะมันมีอ่าแมวน่าจะเป็นแมวชาวบ้านนั่นแหละ แกตากปลา แกตากปลาแห้งอยู่ ตากปลาแห้งไว้หลังบ้านนี่แหละใส่กระด้ง ตากไว้ ทีนี้แมวมาแมวชาวบ้านเนี่ยมันแอบมาย่องมากินปลาแก พอแกเห็นปุ๊บนี่แกโมโหเลย อ่าแกก็ตะครุบแมวตัวนั้นได้เลย พอตะครุบแมวได้ปุ๊บนี่ เอ่อแกทำยังไงรู้ไหม ฮัลโหล
ครับ
อ่าแกแกใช้เชือกอ่ะใช้บ่วงเชือกกับแบงค์
ครับ
แกทำบ่วงเชือกไปรัดคอแมว
โอ้
แล้วก็โยนโยนเชือกมันขึ้นขึ้นไปที่ขื่อ
เออ
ในครัวแกเนาะ
เออ
อ่ะแล้วแกก็ดึง
โอ้โฮ อ้อ
พอขาแมวมัน พ้นจากพื้นปุ๊บมันก็ดิ้นกระเดวกระเดวจะจะตายแหล่ไม่ตายแหล่ แต่พอแมวจะขาดใจตายปุ๊บแกปล่อยมือ
โอ้โฮ เฮ้ย โหดว่ะ
แกปล่อยมือลงมาให้ให้ให้มันทรมานอยู่อย่างนั้น คือแกดึงขึ้นหย่อนขึ้นหย่อนลงอย่างนั้นจนแมวมันขี้แตก
โอ้โฮ
ขี้แตกเยี่ยวราดเลยเพราะว่าแมวมันจะตาย
โอ้
สุดท้ายแมวตัวนั้นก็ตายก็ตายเหมือนเหมือนเหมือนเดิม ตายเสร็จแล้วปุ๊บแกก็เอาไปฝังไว้ตรงค้างภูแกแหละเพราะว่าแกปลูกภูไว้ตอนนั้นแกกินหมากเนาะ ไปฝังศพซากแมวมันไว้ไว้ตรงค้างภูแกนั่นแหละ พอ เจ้าของแมวเนี่ยเข้ามาตามเนี่ย แกก็จะทำไม่รู้ไม่ชี้ไม่เห็น นะนั่นคือบาปที่แกทำ จนวันนั้นอ่ะอ่ามันมี หมาน่าจะเป็นหมาบ้าแหละมัน มันเดินเข้ามาในบ้านแก หางตกตาเหลือกน้ำลายฟูมปากเลย หมาชาวบ้านก็เห่าก็หอนไล่มันมา ยายนี่ก็ยายไผ่นี่ก็กลัวว่าว่ามันจะมาทำอะไรที่บ้านแกนั่นแหละแกก็เอาไม้ไปไล่ไล่กวดมัน
ครับ
ปรากฏว่าโดนมันกัดดิทีนี้
อืม
โดนหมาบ้ากัดปุ๊บ แผลนี่เวอะเลยนะ
อืม
แกทองมาลูกสาวจะพาไปโรงพยาบาลแกก็ไม่ไป ไปทำไมโรงพยาบาลมึงจะเอาตังค์ไปให้หมอหรือไง
โอ้
แผลแค่นี้เดี๋ยวไม่นานก็หายก็แห้งแล้วกูไม่ไปหรอก ลูกสาวจะพาไปโรงพยาบาลก็ไม่ไปด้วยความที่ คนเฒ่าเมื่อก่อนอาจจะไม่มีความรู้ว่า ไอ้พิษสุนัขบ้าเนี่ยมันร้ายแรงอะเนาะ
ครับ
แกอยู่อย่างนั้นได้ประมาณเจ็ดวัน พอวันที่เจ็ดปุ๊บนี่โรคมันกำเริบหนักขึ้นจน แกเริ่มน้ำลายเริ่มฟูมปากแกเริ่มคลาน แกคลานสี่ขาเนี่ยคลานทั่วบ้านเลย
อืม
กระวนกระวาย น้ำลายฟูมปากเลยนะ แต่แกก็จะขู่ขู่ฟ่อฟ่อเหมือนแมวอ่ะ ขู่มันแมวเลยเหมือนแมวที่ว่ามัน เจอหมาดุอะไรแบบเนี้ย
ครับ
แกขู่ไปขู่มาก็คลานไปรอบบ้านเลย จนสุดท้ายก็ เยี่ยวราด ขี้แตกเยี่ยวราดหมด วาระสุดท้ายของยายไผ่นี่คืออย่างทรมาน และก็อเดจอนาถชาวบ้านที่พบเห็นมาก
ครับ
เป็นไปอย่างที่หลวงพ่อท่านบอกมานั่นแหละว่า กรรมมันหนักมากเลยมันจะไปแล้ว ให้ให้ทำบุญบ้างอะไรแบบนี้
อืม
แต่ว่าแกก็ก็ไม่ทำอะไร
ครับ
พอสิ้นยายไผ่ไปปุ๊บเสร็จงานศพไปปุ๊บนี่โอเคญาติพี่น้องที่มาจับศพจับอะไรก็ถูกแพทย์ มาเนี่ยมาฉีดยาป้องกันเนาะ ฉีดยาป้องกันทุกคนที่จับศพ เปื้อนน้ำลายของยายไผ่นี่ โดนจับฉีดยาหมดเลยป้องกันโรค แต่พอผ่านงานศพไปแล้วปุ๊บนี่ สิ่งที่ชาวบ้านไม่อยากจะเห็นก็ก็เห็นทีนี้ พบค่ำปุ๊บนี่ พอตะวันตก เริ่มตกดินเนี่ย อ่า ยายทองมาพอกินข้าวเย็นเสร็จปุ๊บมักจะเอาข้าวมาให้หมาที่นอกชานเพราะบ้านแกมีหมาอยู่ตัวหนึ่ง ก็คนบ้านนอกก็จะปั้นข้าวเหนียวเป็นปั้นๆเนาะ ห่อด้วย พวกปลาอะไรต่างๆเนี่ย แต่วันนี้ มันมีหมาสองตัวดิอยู่ใต้บันไดแก
ครับ
แกก็งงว่าเฮ้ยมันหมาหมามันหมาใครมันมาจากไหนวะ เพราะตอนนั้นไฟก็มีแค่ขี้ใต้เป็นกระบองขี้ใต้จุด แกก็เลยลงมา ลงมาดูว่าหมาใครเพราะไม่กล้าโยนข้าวลงมา เพราะหมาแกจริงๆมีแค่ตัวเดียว พอไฟจากเปลวของขี้ใต้เนี่ยมันลงมาจนสว่าง บริเวณบันไดเริ่มสว่างเนี่ย ไอ้หมาตัวนั้นอ่ะเวลาพอมันเงยหน้าขึ้นมาเนี่ยมันมันไม่ใช่หมาแบงค์
ยังไง
มันเป็นแม่ของแกเลยมันเป็นยายไผ่
โอ๊ะ
ที่ผมฟู ขาวผ่องเลยนะแต่ว่าหน้าตาแกนี่เกรี้ยวกราดมาก
อ้อ
ฟันนี่เหมือนกับฟันปีศาจแล้วตอนนี้ไม่ไม่เหมือนฟันคน
ครับ
ฟันแกไม่ไม่ได้ดำเหมือนกับ ปกติที่แกกินหมากแต่ว่าฟันของแกนี่เกี้ยวโค้งแหลมเลย แล้วสิ่งที่ยายทองมาได้ยินก็คือแม่แกตวาดด่าขึ้นมา มึงจะเอาข้าวมาให้หมาทำไม
อือ
ข้าวกูเดี๋ยวกูไม่พอกิน
อืม
อีทองมา
อื้อฮือ ขนาดตายแล้วนะ
แกด่าลูกตวาดด่าลูกเลย
เออ
จนยายทองมานี่ตกใจสุดขีดเลยเพราะว่า สิ่งที่เห็นก็คือปีศาจของแม่นั่นแหละก็คือของยายไผ่นั่นแหละ ยายทองมาก็พลัดตกบันไดพร้อมกับข้าวในมือนั่นแหละ ตกลงมาปุ๊บนี่อ้าว ชาวบ้านได้ยินเสียงเอะโวยวายก็ก็วิ่งมาดูก็เห็นว่ายายทองมานี่สลบอยู่ตรงใต้บันได ก็เอาไปโรงพยาบาลใช่ไหม
ครับ
พอฟื้นเสร็จจับใจความได้ว่า โดนผีแม่หลอก ด้วยความที่ว่าแม่นี่หวงหวงของหวงทุกอย่างเลย
อืม
แม้แต่ตัวเองตายไปแล้วยังหวงเลยนะ
เอาไป ใช่
อ่า จนมีวันหนึ่งอ่า ยายยายเจ้าเนี่ย เพื่อนข้างบ้านนี่ พอยายไผ่ตายไปแล้วปุ๊บไอ้ข้างภูแกไม่มีคนเก็บมันจะงามมากๆเลยมันจะแทงยอดออก ใบนี่เขียวหน้าเขียวน่ากินมาก ยายเจ้าก็ด้วยความว่าเป็นเพื่อนบ้านก็เอยยายไผ่ตายไปแล้วนี่หว่า หมากภูก็ก็ไม่มีคนเก็บคนกินแล้ว ก็เลยร้องขอยายทองมานั่นแหละ ไอ้ทองมาเอ้ยให้แม่ไปเก็บภูหน่อยเด้อ ภูแม่หมดค้างภูแม่ก็ ใบไม่ค่อยมีแล้ว
ครับ
ทองด้วยทองมาด้วยความเป็นคน โอบอ้อมอารีเผื่อแผ่ เก็บเอาเลยแม่เก็บเอาเลยว่างก็มาเก็บเลย เพราะหนูไม่กินหมากอยู่แล้ว ยายไผ่ก็คนกินหมากก็ตายไปแล้วไม่มีคนเก็บเลยแม่มาเอา ยายเจ้านี่วันนั้นก็กลับมาจากนาก็สองทุ่มกว่าสามทุ่มกินข้าวเย็นเสร็จ ก็เดินจากบ้านตัวเองข้ามรั้วมา เห็นใบพลูนี่ สวยเลย แกได้เทียนได้เทียนมาเล่มหนึ่งจุดมาสว่างมา ช่วงที่แกกำลังเก็บพลูอยู่เนี่ย มันมีเสียงขู่เสียงคำราม อืม อืม
เออ ๆ เป็นเสียงขู่ประมาณนี้นะ
ใช่เสียงประมาณนี้เสียงเสียง
เออ
เสียงในคอ
อ๋อ เสียงในลำคอครับ
อ่าแล้วก็บอกว่า มึงมาเก็บพลูกูทำไม
<chuckles>
พลูมึงไม่มีหรืออีเจ้า พลูของกูอย่างสวยเนี่ย
อืม
พอกูไม่อยู่มึงรีบเลยนะ
เออ
พอเสียงพูดเสียงอะไรแบบนี้มันดังขึ้นมาเนี่ยยายเจ้านี่ก็ก็งงว่าเสียงใครแต่เสียงมันคุ้นคุ้นมาก
ครับ
ก็ด้วยความตกใจเนี่ยตอนนั้นยายเจ้าก็ขนลุกซู่เลย ก็เอาเทียนเนี่ยส่องส่องส่องค่อยๆส่องเข้าไปในค้างภู ปรากฏว่ายายไผ่เนี่ยนั่งยองๆอยู่ในค้างภูแกตาเหลือกฟู่เลย
อืม
ผมนี่ผมนี่ ฟูฝอยเลย พอเห็นว่าเป็นยายไผ่ที่มา หลอกแกเนี่ย ยายเจ้าก็หงายผึ่งอีกไปอีกคนนึง แล้วด้วยความแก่ด้วยความอะไรของแกด้วยแหละพอแกล้มปุ๊บนี่ ตั้งแต่วันนั้นมายายยายเจ้านี่ลุกไม่ขึ้นเลย
ครับ
ได้อีกประมาณสัก ไม่ถึงเดือนยายเจ้าก็เสียไปอีกคนหนึ่ง
โอ้โฮ จากการโดน ยายไผ่หลอกนี่นะ
ใช่ใช่
อ๋อ
คือแกล้มพอแกล้มปุ๊บแกก็ทรุดเลย อาจจะตกใจด้วยแหละ
อืม
จนสุดท้ายนี่ พวกยายทองมากับชาวบ้านเนี่ยผู้ใหญ่บ้านเนี่ยก็เลย ปรึกษากันนั่นแหละวันนั้นไปจังหันที่วัด ไอ้ข่าวข่าวของยายไผ่ที่มาหลอกชาวบ้านนี่มันมันหนักข้อขึ้นทุกวัน
ครับ
แม้แต่คนพวกวัยรุ่นที่จะไปจีบสาวเนี่ยเวลาเขาตำศาสตร์กันเนี่ย สมัยก่อนจีบสาวต้องจีบสาวตำศาสตร์กลางคืนเนี่ยเนาะ
ครับ
เดินผ่านค้างภูยายไผ่ไม่ได้เลยแกหลอกตลอดเลย
โอ้
เฟี้ยงเฟี้ยง ใบพลูใส่มั่ง เฟี้ยงก้อนหินใส่มั่งอะไรแบบนี้
อืม
แล้วหมาก็หอนกันทั้งขับว่าทั้งวันทั้งคืนเลย รอบๆหมู่บ้านแกน่ะบ้านยายไผ่น่ะ พอวันนั้นอ่ะกังหันเสร็จรับพรเสร็จปุ๊บนี่ ผู้ใหญ่บ้านก็แล้วเรื่องนี้แหละขึ้นมาคุย คุยกันอยู่ในวัด ก็เลยบอกว่าให้นิมนต์หลวงพ่อให้ไป ดูหน่อยมันตอนนี้มันหนักมากชาวบ้านไม่กล้าออกจากบ้านเลยค่ำมืดมา พอหลวงพ่อท่านไปปุ๊บนี่ ท่านก็เดินเอาสายสิญจน์ไปล้อมไปล้อมบ้าน ล้อมเสร็จแล้วปุ๊บนี่ท่านก็ทำพิธีไปด้วย ท่องคาถาไปด้วยเนาะ แกก็รดน้ำมนต์ไปเรื่อยๆแหละตามรั้วตามกอไผ่ตามโคนไผ่ จนมาถึงค้างภูของยายไผ่นี่ หลวงพ่อก็หยุดชะงักเลยตกใจ เอ้า อีไผ่
อืม
มึงมานั่งอยู่นี่เหรอ
อืม
ชาวบ้านไม่มีคนเห็นนะแต่ว่าหลวงพ่อเห็น
ครับ
ทั้งๆที่ว่าเป็นกลางวันแสกๆมึงทำไมมึงไปไม่ได้ละสิกูบอกมึงแล้วใช่ไหม บุญมึงไม่มึงไม่เคยสร้างเลยมึงจะทำชีวิตมึงเกิดมามีแต่บาปมีแต่กรรม
ครับ
เป็นยังไงล่ะทีนี้ไปไหนไม่ได้ละสิ แต่มึงอย่ามาอยู่นี่เลย เดี๋ยวกูจะให้มึงไปอยู่ที่วัด จนกว่ามึงจะหมดเวรหมดกรรม ตอนนี้กูจะเอาอ่ะ หลวงพ่อก็เอาน้ำมนต์อ่ะ สะบัดใส่ค้างภูของยายไผ่น่ะ แบง
ครับ
แกก็จุ่มในบาตรอ่ะที่มัคทายกอุ้มอยู่นั่นแหละแกก็สะบัดสะบัดเข้าไป พอแก พอน้ำมนต์มันโดนใบพลูน่ะ ปรากฏว่าค้างภูใบพลูที่เป็นเขียวอยู่นี่มันเหี่ยวลงทันทีเลย
อืม
มันแห้งลงมาเลยนะ
อือ ๆ ๆ
แห้งจนเหลือแต่เครือ พอใบมันร่วงหมดปุ๊บนี่ หลวงพ่อท่านก็บอกว่าผู้ใหญ่มึงเอาไฟมาเผาเลยเผาค้างภูค้างนี้ให้มันหมดเลย
ครับ
ไม่งั้นอีกไผ่มันไม่ยอมไปไหนหรอกมันหวงค้างภูมัน
โอ้
ตอนนี้กูไล่ให้มันไปไปอยู่ที่วัดแล้วให้มันเป็นเป็นเปรตอยู่ที่วัดนู่นแหละ เดี๋ยวเวลามีงานบุญงานบุญก็ค่อยอุทิศกุศลให้มัน แต่ตอนนี้เผาค้างทุกภูมันไปก่อนเพราะว่าถ้าไม่เผามันไปมันไม่ไปไหน วันนั้นก็ลงมา ผู้ใหญ่บ้านกับชาวบ้านก็มาเผาค้างภูกัน พอหมดค้างภูเสร็จปุ๊บนี่สิ่งที่ ชาวบ้านพบเจอชั่วกลางคืนเนี่ย มันเริ่มไม่มีเริ่มหายไปแสดงว่ายายไผ่ไปอยู่ที่วัดจริง
ครับ อืม
ๆแล้วหลายคนก็เห็นนะว่า ช่วงวันพระวันช่วงวันโกนวันพระเนี่ย มันมักจะมีเงาของเปรตตัวสูงประมาณต้นตาลเลย มันเดินวนอยู่หลังวัด ทุกคนมองดูก็รู้ว่าเป็นยายไผ่นั่นแหละ แต่ว่าก็ไม่ออกมาจากวัดได้เหมือนกับว่าหลวงพ่อท่านขังไว้เลย หลายปีเหมือนกันที่เปรตตัวเนี้ย มันป้วนเปี้ยนอยู่ที่วัดน่ะจนกว่า จะหมดเวรหมดกรรมไป
ค
นั่นแหละพอหมดเวรหมดกรรมปุ๊บหลวงพ่อก็ท่านก็ทำพิธีปลดปล่อยให้ แต่ก็ไม่รู้นะว่า เจไผ่แกจะไปสวรรค์หรือไปนรกเพราะว่าแกไม่มีสะพานบุญแกไม่มี
อืม
แกไม่เคยทำ
ครับ
เรื่องก็จะจบอยู่ประมาณนี้ครับ
โอ้โฮ เรื่องนี้ทั้งได้ความน่ากลัว แล้วก็ได้เรื่องแง่คิดอะไรต่าง ๆ นะ เกี่ยวกับทั้งความคิด ทัศนคติคนนะครับ ยายไผ่นี่คือทั้ง ยึดติด หวง กับสิ่งของ
ใจใจใจแกแก
แบบ มาก
แกเป็นคนใจร้ายด้วยแหละ
ๆ เออ ก็คือ
แกเป็นคนใจร้ายด้วยนะ
เออจิตใจอะไรก็ไม่ดีด้วยเนาะ ความคิดทัศนคติต่าง
อ่า
ๆ คือ ไม่ได้เลยอะ คุณเล็ก
ครับ
มันไม่ได้เลย แล้วก็ยึดติด หวง กับทุกอย่างแม้กระทั่งหมา
อ่า หมาแกนี่เป็นหมาตัวเมีย
หวงแม้กระทั่งหมา
เออเวลามันออกลูกมาสามสี่ตัวเนี่ยยายไผ่เอาค้อนไปทุบหัวมันตายหมด
โอ๊ย เหรอ?
ดีดีใช่ดีที่ว่าทุบแม่มันไม่ได้แม่มันวิ่งหนีทัน
เพราะว่า
แกกลัวออกมาแล้วไอ้ยายทองมาลูกสาวจะเอาข้าวมาให้หมาอีกมันจะเปลืองข้าวไปอีก
มา โอ้โฮ ไผ่ ยายไผ่เอ๊ย เป็นหมายายไผ่นี่ โอ้โฮ
<coughs> แกเอาค้อนทุบหัวตายหมดนะลูกหมาน่ะที่เกิดมา
ตายแล้ว เป็นหมาใครไม่เป็นนะ มาเป็นหมายายไผ่ โอ๊ยตาย
<coughs> ครับครับ
หมาออกลูกมากลัวลูกจะมากินข้าว เปลืองข้าวตัวเองอีก
เออ
นั่นน่ะ โอ้โฮ ยายไผ่นี่ สุดยอดเลยครับคนคนนี้ครับ ก็ตามที่หลวง หลวงตาได้บอกเลยนะครับ บุญก็ไม่ทำ อะไรก็ไม่ทำ แล้วผมว่าการที่หลวงตาเขาเห็นดวงจิตน่ะ มาเดินป้วนเปี้ยนอยู่ในวัดน่ะ ก็คือจริง ๆ อะยายไผ่เขาเป็นเปรตแล้ว
เออแต่ว่ายังไม่ตายนะ
ยังไม่ตายแค่นั้นเอง
ตัวยังอยู่ที่บ้านอยู่ ตัวยังอยู่ที่บ้านอยู่แต่ว่าดวงจิตมันมาอยู่ที่วัดแล้วมันเดินไปเดินมาอยู่หลังวัด
ใช่ เออ คือร่างกาย
นั่นแหละหลวงพ่อท่านก็เลยได้ทักจะทักให้ลูกสาวฝากความไป
เออ
ทำบุญบ้างเถอะ จะไปแล้วอะไรอย่างนี้
อืม ก็ไม่ทำหรอกครับเนาะพี่เล็ก
โอ้คน
บอก บอกไงคน
แก่ขนาดนั้น
คนอย่างงี้ก็ไม่ทำอยู่แล้วครับ มันมาขนาดนี้แล้ว เนาะ ยึดติดแล้วก็หวงกับทุกสิ่ง
ไอ้ไอ้ไอ้ ไอ้นี่ไอ้นี่ชาวบ้านเขาเล่ามานะแต่ว่าไม่ไม่รู้ว่าแกด่าแกด่าลูกสาวแกจริงๆไหม ตอนที่ลูกสาวรีบ เอาปิ่นโตไปวัดตอนเช้าอ่ะ
อืม
แกด่าลูกเลยนะ
อืม
มึงจะรีบไปไหน มึงรีบเลยนะเอาข้าวไปให้ผัวมึงอ่ะ
โอ้โฮ ไปไปอย่างงั้นอีกนะครับ
<coughs> เออ
เอ
ด่าด่าว่าไอ้ลูกสาวเอาปิ่นโตไปวัด
อคนเรา อาเอาข้าวไปให้
ด่าให้ลูกสาวว่าเอาข้าวไปให้ผัว อืม
อะ ตามบุญตามกรรม
ประมาณนั้นเลย
ตามบุญตามกรรมแหละครับยายไผ่นะครับ เนาะ
ครับ
เขาไม่มีความคิดหรือความเชื่อเรื่องบาปบุญคุณโทษเลยนะครับ แบบนี้ก็ช่วยไม่ได้ เอาจริง ๆ เราก็ไม่ทราบอะนะครับว่าชีวิตหลังความตาย
มันเป็นยังไงนะครับ แต่ถ้าเราสะสมบุญไว้ สวดมนต์ทำบุญบ้าง แบ่งปันบ้าง ให้ทานบ้าง อะไรอย่างเงี้ย ผมเชื่อเรื่องพวกนี้นะ อย่างน้อยมันก็ช่วย ถึงแม้มันจะเป็นเรื่อง
ครับ
เรื่องที่มองไม่เห็นก็ตามนะครับ
อย่างน้อยเราก็สบายใจนะ
แต่ก็ยาย ใช่ มันได้สบายใจ
ใช่ไหม
อืม ยายไผ่คือ
ไม่ได้ไปเบียดเบียนสัตว์ไปเบียดเบียนใครเบียดเบียนคน
เอ อ คือ
ให้ดีให้แล้วให้แล้วมีความสุขก็สมควรให้นะผมว่า
คือในเรื่องของความคิดของยายไผ่ก็ ก็ ก็อีกเรื่องหนึ่งนะ แต่คราวนี้แก แกมันเป็นเรื่องของการกระทำด้วยไง เข้ามาบวกด้วย เป็นการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนะ
ครับ
ฆ่าลูกหมาที่ออกเกิดมาด้วย แล้วก็
ฆ่าแมวด้วยฆ่าแมวขโมยปลาด้วย
ฆ่าแมวด้วยอีก <chuckles> ขโมยปลา
อืม
ฆ่าแมวอย่างทรมานอีก ซึ่งแมวนี่ก็
ครับ
เก้า ชีวิตนะครับ จะตายทีหนึ่งก็ตายยากนะครับ แมวเนี่ยนะครับ ยายไผ่ทำให้
อืมเจอยายไผ่ชีวิตเหลือชีวิตเดียวทันที <chuckles> ไม่รอดถ้าเจอยายไผ่นะ
เออ เออ โอ้โฮ
แกแขวนคอเลยนะ
แขวนคอแล้วพอจะตายปล่อย จะตายปล่อย จะตายปล่อยอย่างเงี้ย
เออ
เฮ้ย
ทรมานให้มันทรมานอ่ะจะแค้นอ่ะมาขโมยปลาแก
มัน มันไม่สงสารนะครับ ต้องขออนุญาตใช้คำว่าไม่สงสารคนแบบนี้ นะ
ครับ
ฟังเรื่องนี้แล้วไม่ได้รู้สึกสงสารเลยพี่เล็ก เนาะ รู้สึกแบบ
ครับ
เออ อะ ก็นั่นแหละ แกทำแบบนี้แกก็ต้องพบเจอกับเส้นทางกรรมของแกไปนะครับพี่เล็ก โอ้
ครับ
ดีมากครับเรื่องนี้ได้ทั้งแง่คิดแล้วก็ความน่ากลัวด้วย สุดจริง ๆ ครับยายไผ่เนี่ย เกิดมาก็เพิ่งเคยเจอนี่แหละครับ คนแบบนี้ ผมเคยเห็น เคยได้ยินมาบ้างนะ คนที่ไม่มีความเชื่อ หวงของ ไม่ลด
ครับ
เออ มีอะไรแบบเนี้ย ได้ยินมาบ้างนะ แต่ไม่ ไม่เท่ากับยายไผ่ในค่ำคืนนี้ ยายไผ่นี่สุดจริงนะครับ เป็นครั้งแรก
<coughs>
ที่เปิดโลกคนแบบนี้เลย แล้วก็ตามที่พี่เล็กพูดแหละ แกนิสัยไม่ดีด้วย เออ เป็นคนนิสัยไม่ดีอะนะ ต้องพูดแบบนี้แหละ
ครับ
นะครับ พี่เล็กขอบคุณมากสำหรับเรื่องนี้ แล้วก็ดีใจมากๆที่ได้คุยกัน มีหยังฝากทิ้งท้ายบ่ครับมื้อนี้ครับ
บ่มีหยังครับ สิฟ้าวไปนอนลาแล้วตอนนี้ ข้าวกำลัง งาม <chuckles>
<laughs> โอ้ จะรีบไปนอนแล้วนะ โอ้ ขอบคุณ ไม่รบกวนเวลาหรือเปล่านี่ โอ๊ย
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเนาะ
ครับ
เล่าจนจบแล้วบอกโอ๊ย
ครับ
จะรีบกลับไปนอนนี่ แล้วผมก็ <tsk> โอ้ เกรงใจเลยเว้ยเฮ้ย พี่เล็กเว้ย <chuckles>
<chuckles>
โอ๊ย ม่วนหลายพี่เล็ก ขอบคุณหลายๆครับ ไว้มีโอกาสเราได้คุยกันอีกนะพี่เล็ก
ครับ
เดี๋ยวมาเล่ากับผมอีก ผมชอบมากเลยพี่เล็ก
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวมื้อหน้าสิเอาเว้า เว้า เว้าอีสานตลอดเรื่องเลยเด้อ
โอ๊ย บ่ได้ บ่ได้ <laughs> พี่เล็กนี่มา
<laughs>
พี่เล็กนี่มาช้านะ ก่อน ก่อนที่ผมจะมาจัดแบบปกติอ่ะ เรามีฮูกไฟชาวอีสานนะพี่เล็ก
เหรอ
เออ ก็คือเราแบบว่าเล่าเรื่องเนี่ย
เออ
เป็นภาษาอีสานตลอดเลย
เออเนี่ยแหละคันว่าคันให้ผมเว้าเว้าเว้าเรื่องอีสานนี่ให้เว้าอีสานนี่ผมคล่องๆเด้
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
คันเว้าไทยนี่เจ็บกกลิ้นว่ะมันเว้าได้สิบนาทีมันก็เมื่อยปาก
เอ อ เอ้ย เว้าไม่ค่อยแข็งนะครับ มันเจ็บกกลิ้น
เว้าเว้าบ่ค่อยแข็งครับ <chuckles>
เออ ผมกะเป็นคนกรุงเทพนี่แหละ มาอยู่โดนแล้ว
ครับ
แถว แถวห้วยขวางนี่แหละนะครับพี่เล็ก
ครับผม <chuckles>
<laughs> ไว้เดี๋ยวมีโอกาสพี่เล็ก เดี๋ยวถ้าฮูกไฟชาวอีสานกลับมาแล้วเดี๋ยวให้พี่เล็กเล่าแบบอีสานยาวๆเลย ผมก็ ก็จัดเป็นภาษาอีสานเลยนะพี่เล็ก
โอ้ยม่วนกุ๊บอืม
จัดเป็นภาษาอีสานเลยนะเออ
อืม
ตอนนั้นน่ะ
คันให้ผมบอกอีสานเนี่ยม่วนกุ๊บ
ม่วนกู
บ่ได้เบิดคืน <chuckles>
เออ เอา เอาไปนอนซะ โอ้ย มารบกวนแล้วพี่เล็กครับ แข็งแรงเด้อพี่เล็กเด้อไว้มีโอกาสมาอีกเด้อ
ครับผม
ผมม่วนหลายมื้อนี้นะ พี่เล็ก
ครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับผม ดูคลิปจบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ ส่วนใครถ้าอยากลงโฆษณากับคืนเผาผี โทรเข้ามาเลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ หนึ่ง หก สอง สาม เก้า สอง รับชมคลิปต่อไปได้เลยครับ
คืนสุดท้ายก่อนที่เป็นคืนเผาผีความแค้นมันคูณทวี วันนี้ต้องเจอแบบฉัน จะได้รู้ว่าที่ฉันเจอมันทรมานจะตามหลอกหลอนชั่วกับชั่วกันให้มันตายไปตามตามฉัน